เพิ่นปล่อยมาให้ยังเพิ่นได้มาให้ยัง
เพิ่นปล่อยมาเบิดสุดอันแล้วทั้งสามตัวสองตัวแล้ว
อืมครบแล้ว
ครับ
บ่มีอีก
แต่เพิ่นก็เพิ่นก็ติงมาเด้
ฮะ
เพิ่นก็ติงมาดู
เพิ่นว่าจังได
มาอันอย่าลืมชุดเก่าเด้อ
ชุดเก่า
อ่า
ชุดเก่างวด
แม่น
ที่ผ่านมา
แม่นงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาน่ะ
อืม
นั่นล่ะ มาหามาลอยหลังเราว่า มาหามาลอยหลังจังไอ้งวด
แบบงวดก่อนพุ่นน่ะ
เออห้าแปดสองนั่น
เต็มๆเลย
เอ้ย
มาออกงวดหลัง
มาออกงวดหลังนะครับ
อ้าวงวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดก่อน
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าพงษ์ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวมา
เอ้า
ฮะ
ได้ข่าวว่าโทรหา
มาอะไร
บ่าวอิสราเอลแล้วเพิ่นปล่อยแล้วแม่นบ่เพิ่นปล่อยให้ยัง
บ่าวอิสราเอลบ่
แม่น
มันปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้วบ่
เขาเฮ็ดหยังอยู่
ว้ายบ่ได้มา
บ่ทันลงน้ำเพิ่นอยู่ติ
ติดภารกิจอยู่เลยบ่ได้
ติดภารกิจ
เออเลยเลยบ่ได้มา
นี่
เออหลายๆช่องเพิ่นลงไปแล้ว
เห็นบ่นี่ รอวะนี่รอวะ
โอ้รอ
รอวะนี่บ่าวลับอิสราเอลนี่
รอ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 
อ่า
ตอนตอนนี้ได้เป็นหมู่เฟซกับเพิ่นแล้ว
เป็นแล้ววะ
เออเป็นแล้วเห็นรูปเพิ่นหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้าแคปรูปเพิ่นมาลงเพิ่น
กายแคบครับ
อ่าเพราะว่าบ่ทันได้ขออนุญาตเพิ่น
เขายาเพิ่นตัวเนาะ
อ่าตอนนี้ก็ต้องผ่านทางอ้ายพองๆก่อนล่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าโทรแล้วแม่นบ่
โทรแล้วโทรแล้ว
โทรไปแล้ว
อืมเพิ่นได้
ตอนแรกตอนตอนแรกนั่นเพิ่นให้อิหยังมาก็ห้าหนึ่ง
ตัวเลข
แม่นบ่เพิ่นให้ห้าหนึ่งมาก่อน
หาหนึ่ง อืม หนึ่งกับห้าเออ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
หาหนึ่งหนึ่งห้า
แต่ว่าจับคู่อีหลีสามตัวอีหลีนี่ยังบ่ทันได้ได้
แม่น
บัดบัดนี้เพิ่นให้มาเบิดแล้วแม่นบ่
ให้มาเบิด
อืมโทรหาเพิ่นแล้ว
โทรเรียบร้อย
เอาของแท้เดี๋ยว ถ้าเอาไปนั่งเว้าเอาเพิ่นก็สิว่าของปลอมนะ <laughs> ต้องมาถ่ายต้องมาถ่ายอ้ายพ้องให้เพิ่นเบิ่งว่า
ผิดแต่เสือได้วะนี่ผิดแต่เสือ
ของ เออ มา
มาตั้ง
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นจำหน้าได้คือเก่าล่ะ
จำได้ก็เดี๋ยว มาเคาะประตูเนาะปึ้งปึ้งปึ้งเนาะ
ว่าเคาะเอิ้นแล้วเพราะว่า ได้ข่าวว่าโทรถะตามเพิ่นแล้วนะ
อืมเอา
เพิ่นปล่อยมาให้ยังเพิ่นได้มาให้ยัง
เพิ่นปล่อยมาเบิดสุดอันแล้วทั้งสามตัวสองตัวแล้ว
อืมครบแล้ว
ครับ
บ่มีอีก
แต่เพิ่นก็เพิ่นก็ติงมาเด้
ฮะ
เพิ่นก็ติงมาดู
เพิ่นว่าจังได
มาอันอย่าลืมชุดเก่าเด้อ
ชุดเก่า
อ่า
ชุดเก่างวด
แม่น
ที่ผ่านมา
แม่นงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาน่ะ
อืม
นั่นล่ะ มาหามาลอยหลังเราว่า มาหามาลอยหลังจังไอ้งวด
แบบงวดก่อนพุ่นน่ะ
เออห้าแปดสองนั่น
เต็มๆเลย
เอ้ย
มาออกงวดหลัง
มาออกงวดหลังนะครับ
อ้าวงวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดก่อน
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ อ่าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่กับ
กับเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่เก้าเจ็ด
สามตัว
สามตัวนั่นมี มีสามเจ็ดสี่ สามเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ห้าเก้าเจ็ด
อืม
ครับสำนี้ละ
เพิ่นบอกว่าให้ตามตัวนี้นำซั่นบ่
ตามน้ำนะครับไม่ว่าเอาเอาไว้น้ำแน่นะว่า จากห้าบาทสิบบาทระวังสั่น
อืม
กับเจ็ดสี่กับเก้าเจ็ดขนาดนี้ล่ะ
เจ็ดสี่กับเก้าเจ็ดแต่ว่าถ้ามักสามตัวนี่เอาสามใส่
เออ สามกับห้าใส่
หลักร้อย
หลักร้อย
อืม
นั่นแหละ
เอาพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นเคยเห็นตัวเลขแล้วเนาะ
แม่นแม่น ขึ้นช่วยบ่
เอา
ช่วยก็จะว่าหลายตัวอีกเด้
แต่อันเก่าแหมเดี๋ยวลางคนเพิ่นสิจำ
บ่
ฟังฟังบ่ทันบ่ เอาโชว์โชว์จักหน่อยให้เพิ่นเบิ่งนี่นี่นี่โชว์นิดนึงนี่นี่อันงวด
เอา นิดนึงเนาะ นี่อันงวด
งวด
งวดบางหันเด้อ
งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่
งวดวันที่หนึ่งนี่
นี่
เพิ่นให้เจ็ดสี่กับเก้าเจ็ด
อืม
แล้วว่าว่าถ้ามันออกย้อนหลังกับติดติดปลายนุ่มไว้แน่
ติดไว้แน่
ครับติดไว้แน่เด้อ
เอา
อันนี้คือของงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเด้อพี่น้องอย่าสับสน นะครับอย่าสับสนอย่าสับสน นี่อันนี้คืองวดที่ผ่านมาพอแล้ว
เอฟ ซีเอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดเด้ออันไหนเบิ่งบางหันนี่คือคืองวดที่ผ่านมาเพิ่นเพิ่นไอ้
อย่าเข้าใจผิด ครับ
บอกว่า กันไปแน่เพื่อมันมาย้อนหลังแบบงวดก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เอาแต่ว่างวดวันที่สิบหก
ครับ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แองพองได้มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเพิ่นให้เพิ่นให้มาจักโตจักหาง
ครับ ให้มา สองตัวเนี่ยสองชุด
สองตัวสองชุด
ครับสามตัวเนี่ยชุดเดียวคือเขา
สามตัวชุดเดียวเหมือนเดิม
ครับได้มาจากหมองเก่าคือเก่า
หมองเก่า
ครับเพิ่นก็เบาแล้วก็ลงทุนคนเดียวเองนะว่า
อ๋อเพิ่นเพิ่นลงทุนไปเอา
ลงทุนไปซื้อมา
อืม
แล้วว่า เท่าไหร่ละสองพันห้ามั้ง
อืมสองพันห้า
แม่นตัวเดียวนึง
งวดนี้เพิ่นไปเอามาให้แล้ว
มันนี่เพิ่นก็ไปเอามาให้แล้ว
ตอนตอนโทรไปนี่ ได้คุยกับเพิ่นบ่ หรือว่าเพิ่นส่งไลน์มาให้ตัวเลข
คุย
คุยอยู่
ครับ
อืม
คุย คุยคุย เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้เบิ่งเด้อ โทรโทรมื้อเช้านี่เด้นี่
อืมโทรโทรมื้อเช้านี่
เออโทร
ได้บันได้บันทึกเสียงเพิ่นไว้บ่
บันทึกเสียงไว้แล้ว
เออเดี๋ยวพี่น้องสิว่า มานั่งคุยกันเอานี่ตัวบ่าวอิสราเอลจริงๆอยู่ไหนสิว่าอีกแล้วนี่นี่ได้บันทึกเสียงเพิ่นอยู่เนาะ
อืม นี่เด้ นี่
สวัสดีครับ
นี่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 
โหด สวัสดีครับผม
อืม
อ่านี่นี่นี่
นี่
ของแท้
ยืนยันนะครับว่าต้องออกเสียงอย่างนี้กัน
อ่ะ
ตัวเก้าแล้วครับ ยืนยันตัวเก้า
อ๋อยืนยันตัวเก่า
อืม
ตัวเก่ามีตัวมีตัวไอ้ ตัวไอ้ ตัวที่แอบซื้อมีบ่นี่
นี่นี่
จังหวัดก้อนน่ะจังหวัดบางหันอ่ะแอบซื้อถือทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
อืม
มีบ่มีบ่
นี่แหละ
ติดไปร่วมในจังน้อยเนาะกันครับเอามาไปเนาะอันนี้เนาะเออติดไปว่ามันจะไป
อ่านี่พี่น้อง ตัวจริงเสียงจริงนี่
อ่าติดไปน้อง
แอบแอบ
ไอ้พ้องเพิ่นโทร
ไม่เอาละ
ซื้อไหมตัวรักซื้อได้
แล้วเพิ่น
ครับ
บ่นี่
บันทึกบันทึกไว้เนาะ
ครับ
บ่ครับผมผมมีผม
เดี๋ยวจะลงคลิปอีกอยู่นี่ครับนี่
อ่าเดี๋ยวต้องรอเบิ่งว่าเพิ่น
เดี๋ยวจะลงคลิปอีกอยู่ครับ
สิว่าจังไดอีกบ่เนาะ
ครับจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่นะครับ
เอาบัดนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าถ่าโดน
ถ้าโดนติเอา
เอ่อ เพิ่นให้มาตัวใดงวดวันที่สิบหกสิงหาคม
งวด งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดรับ
อิสราเอล
อิสราเอลสามตัวนะครับ
เพิ่นให้
ชุดเดียวหางเดียว
อ่ะพี่น้องฟัง
เก้า ศูนย์เจ็ด
อืม
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เราบอกว่า ระวังเก้ากับหกปินเนื้อระวังสั่น
อ๋อ
ครับ ระวังเก้ากับหกจะปินหัวระวังสิ อาจจะเป็นเก้าศูนย์หกเอ้ยเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ดนะครับจังสี่
เออ
สองตัวก็มี ห้าหนึ่ง
ยังเป็นตัวที่เพิ่นปล่อยมือแรกอยู่เนาะ
แมนครับ
ยังเป็นหาหนึ่งอยู่
ห้าหนึ่ง ครับ สองตัวก็มีอีกตัวหนึ่งก็ศูนย์หนึ่ง
กับ ศูนย์หนึ่ง
ครับศูนย์หนึ่ง
อืม
อ่ะแคปด้วยพี่น้องเด้อ
อ่ะโชว์บานี่พี่น้องแคปเลย
แคป
อันนี้ของแท้นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับงวดวันที่สิบหกของแท้
ครับผม
ต้องมีอ้ายพองพองเป็นคน
แมน <laughs>
<laughs> ถือให้แบบนี้ ตอนแรกตอนแรกว่าสิโทรถามมันน้ำอ้ายพองพองละย่านเพิ่นบ่เสีย
อืม บ่เสียเถอะ
ต้องมาท้ายนี่ละ นอนอยู่มาปลุกเอาละมื้อนี้
ครับอยู่มุมนี้คือเก่าล่ะพี่น้อง
อยู่มุมนี้คือเก่า
อืม
อ่ะ พี่น้องแคปได้แคป เก้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวก็ไปตัดเอาน้ำเนาะเก้าศูนย์
แมน
เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดจังซี่อ่ะ
อืม ระวังเอาหัวลงได้
ตัด กับแล้วก็ระวังเก้าเป็นหก
อืม
เพิ่นวางซั่นเนาะ
แมน
อ่ะอาจจะเป็นหกศูนย์เจ็ดจังซี่ก็ได้แล้วก็อย่าลืม
ครับ จุดเดิม
ชุดเดิมที่เพิ่นให้ไว้งวดวันที่หนึ่งมันมันบ่ออกงวดนั้นมันอาจจะมาออกงวดนี้
ครับ ครับ
อาจจะเป็นย้อนรอยแบบงวดก่อนพุ่นเนาะ อ่ะ
อ่ะ
โอเคครับ
เรียบร้อยเนาะ
อ่ะพี่น้องได้เบิ่งหลายได้เบิ่งโดนแล้วละ
ครับเพิ่นถือสูงหมดเด้
เพิ่นถึงจุงวดแต่ว่า
งวดแผ่นก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
บ่ เอาเพิ่น
เพิ่นที่มักร้อยซื้อใกล้ใกล้มือ
คือบ่บอกเขาแน่ <laughs>
<laughs> มักร้อยซื้อใกล้มือ
อ่าบ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนเป็นคน สิซื้อหลายตัวแน่เนาะ
ก็สิ
คันให้ไปหลายพี่น้องก็สิว่าหลาย
แม่นครับ
เออเพิ่นก็เลยให้มานี่ละตัวเด็ดๆตัวเด่นๆมัน
ครับ
อ่ามักก็จังค่อยเอาบ่มักก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
อย่าลืม
ทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคนเพิ่นก็รออยู่ลับอิสราเอลได้หรือยังคอมเมนต์มาถามคลิปใดลงคลิปใดไปเพิ่นก็คอมเมนต์มาถาม
ครับหลายเด้
อ่าถามหลาย ก็ได้ตามนี้บ่บ่มีเพิ่มเติมบ่มีหยังอีกวะเนาะ
บ่
อ่ะ
บ่มีเพิ่มเติมที่เพิ่นปล่อยออกมานี่
เออถ้า
นอกจากเพิ่นเป็นลักซื้อ
เออถ้าถามนี้จังไดก็ค่อย ค่อยบอกพี่น้องมาอีกเทื่อนึงอ่ะ
<laughs> เออ นอกจากเพิ่นเป็นลักซื้อเองนะ นะครับ
แต่แต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้ตามนี้บ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
บ่มีเพิ่มเติม
ครับ
นอกจากไกลมือเพิ่นเป็นลักซื้อเพิ่นมักเพิ่มเติมอีก นะครับอันนี้ก็ตามนี้ละ
อ่ะครับก็
ครับผม
ขอบคุณไอ้พองๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น